สวัสดีค่ะ นี่คือต้นกล้าของมะละกอนะคะ มะละกอนะคะจะนิยมขยายพันธุ์แบบวิธีเพาะเมล็ดค่ะ เพราะจะทำได้ง่ายสะดวกนะคะ ต้นก็จะแข็งแรงค่ะ ไม่ล้มง่ายนะคะ มีรากแก้วค่ะ เมล็ดพันธุ์ที่จะนำมาเพาะนะคะ ผู้ปลูกนะคะจะต้องเลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดีค่ะ เมล็ดพันธุ์ที่นำมาเพาะนะคะ จะต้องได้มาจากผลที่สุกเต็มที่ค่ะ เมล็ดจากผลสุกนะคะ สามารถนำไปเพาะได้เลยทันทีนะคะ โดยไม่ต้องนำไปตากแดดก็ได้ค่ะ แต่ควรล้างน้ำนะคะ ล้างให้เนื้อเยื่อออกให้หมดค่ะ ถ้าหากต้องการจะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้นานๆนะคะ ควรตากเมล็ดพันธุ์ให้แห้งค่ะ โดยการหมักเมล็ดสดๆนะคะ เก็บไว้ในที่ร่มค่ะ ประมาณ สองถึงห้า วันนะคะ จากนั้นนะคะนำเมล็ดมาล้างให้สะอาดค่ะ นำไปผึ่งแดดนะคะ ประมาณ สองถึงสาม แดดค่ะ ก็จะได้เมล็ดพันธุ์มะละกอนะคะ ที่สามารถเก็บไว้ได้นานหลายปีเลยค่ะ การเพาะเมล็ดนะคะ ก็นำเมล็ดนะคะ นำไปหยอดลงในถุงเพาะค่ะ กลบด้วยดินนะคะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ นำไปเก็บไว้นะคะ ในที่มีแดดรำไรค่ะ ประมาณ สิบสี่ วันนะคะ มะละกอก็จะเริ่มงอกค่ะ เมื่อต้นกล้ามีอายุ สี่สิบ วันนะคะ ก็จะย้ายมะละกอลงปลูกค่ะ มะละกอนะคะ สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะคะ เมื่อมีอายุ สี่ถึงแปด เดือนค่ะ แล้วก็จะสามารถทยอยเก็บได้เรื่อยๆนะคะ อายุของมะละกอนะคะ จะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ประมาณ สอง ปีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ